วันนี้หมู่บ้านพี่วรรณจัดฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกคน พี่วรรณได้ลงทะเบียนไว้แล้วล่ะทุกคน เพราะว่าเขาโฟนให้มาลงทะเบียนไว้ ถามว่าทำไมถึงต้องลงทะเบียนไว้นะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่าเขารักษาสิทธิ์ไว้ให้กับพี่วรรณก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่ากลัววัคซีนจะไม่พอ เพราะว่าเขาจัดให้กับเราในในหมู่บ้านว่างั้นเถอะนะทุกคน เขาจัดเตรียมสถานที่ไว้ที่หมู่บ้านของพี่วรรณ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรักษาสิทธิ์ไว้ให้กับคนในหมู่บ้านก่อน แต่หมู่บ้านข้างเคียงที่ได้ยินประชาสัมพันธ์หรือว่าใครที่พูดบอกต่อไปก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ แค่เป็นคนไทยถือบัตรประชาชนมา บริการฉีดให้แค่วันนี้วันเดียวนะทุกคนเขาอำนวยความสะดวกให้กับเรา ซึ่งปกติแล้วพี่วรรณจะต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดใช่ไหมทุกคนก่อนหน้าโน้นนะที่โรงพยาบาลหรือคลินิกใช่ไหม แต่งวดนี้นะคะเขาจัดบริการให้ถึงหมู่บ้านนะคะอำนวยความสะดวกมากๆ แล้วก็รวมถึงหมู่บ้านข้างเคียงนะคะ ที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์หรือว่าการบอกต่อไปนะพี่วรรณก็เห็นมาหลายๆท่านมากนะคะ ทั้งเดินมาขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะนะคะถีบจักรยานแม้กระทั่งรถใหญ่มากันเต็มไปหมดเลย เนื่องจากว่าสถานที่ของหมู่บ้านพี่วรรณมันอำนวยนะคะ ทุกคนศาลากว้างใหญ่มากนะคะสวนสาธารณะ นี่พอพี่วรรณเข้ามาให้บริการใช่ไหมทุกคน เจ้าหน้าที่เขาก็ทำการฉีดวัคซีนแฟนพี่วรรณเสร็จเรียบร้อยพี่วรรณก็ต่อด้วย กับการฉีดครั้งต่อไปใช่ไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้ยเตรียมตัวมาดีมากเลยค่ะใส่เสื้อผ้ามาไม่ต้องถลกแขนเลยพี่วรรณก็บอกว่าตอนแรกก็ใส่เสื้อผ้าปิดแขนเหมือนกันแล้วลูกสาวบอกว่าอาจจะฉีดไม่สะดวกพี่วรรณก็เลยเปลี่ยนเท่ากับว่าได้ใจคนฉีดมากๆเลยทุกคน พี่วรรณก็อดไม่ได้ที่จะเก็บบรรยากาศในบริเวณการฉีดมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วที่สำคัญที่นี่ก็จะมีวัดสายตาแล้วก็รองเท้ามือสองมาเปิดขายด้วยนะคะ ให้บริการนิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการวัดตาแล้วก็รองเท้ามือสองอะไรเงี้ย แฟนพี่วรรณเขาก็เข้าไปดูนิดนึงเพราะว่าเห็นว่าเป็นรองเท้ามือสอง และได้ถ่ายภาพกับคุณรังสรรค์ด้วยนะทุกคน เพราะว่าเขาอำนวยความสะดวกให้กับคนในหมู่บ้านของพี่วรรณก็ขอบคุณสักนิดนึง และที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์พี่วรรณกันนะ